Wherever I go, pain flees. Healing for everyone. Healing prayers for you. Wherever I go, pain flees. Healing prayers for you. Healing for everyone. Knowledge and faith are always.
An enemy has been slain.
Healing for everyone. Healing for everyone. Wherever I go, pain flees.
Request backup.
Healing for everyone.
Ally has been slain.
Healing for everyone. Healing prayers for you. Healing for everyone.
Turtle resurrected.
เฮ้ย stream มันหลุดอ่ะ โอ้เคียวตกกระจายหมด
Ally has
ผมคิดว่า stream หลุด
been slain.
Wherever I go, pain flees. Healing for everyone.
โอ้บึ้มเลยอ่ะ บึ้มเลยอ่ะ
Your team destroyed a turret.
คนนี้ด่าพี่อ่ะ คนไหนครับผม พี่เพิ่งเปิด stream เข้ามาตะกี้เองครับผม เอาชิบหายแล้วกูลืมดูนั่น มัวแต่อ่านคอมเมนต์ กูลืมดูไอ้นี่เลยว่ะ
Healing for everyone.
เขาฝ่ามอบอำนาจให้เรามาปกป้อง ไอตัวหวานนะเนี่ย
Ally has been slain. You have slain an enemy.
เดิน slow วะ
Healing for everyone. Knowledge and faith are always my companions.
โอ้โห ปิงมากเลยว่ะเพื่อนๆ
Healing for everyone. Wherever I go, pain flees.
โอ้โห ยืน
Killing spree.
สวย
An enemy has been slain. Enemy has been slain.
คำพูดเนาะคนมันด่าพี่ว่ากระจอกอ่ะโอ้ปล่อยเขาไปเถอะครับผม ถ้ามันด่าเขากระจอกมันคือแรงผลักดันครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่าให้เขาไปเล่นให้ดีก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่จะด่าคนอื่น ตุ้ม
Initiate retreat. Request backup.
มาแล้ววินวอล์กมาแล้ว
Your team destroyed
เรามีหน้าดู <laughs> เรามีหน้าที่ดูไม่ต้องถาม ถามได้ครับผมถามได้ด่าได้ครับผมพี่ไม่ซีเรียสหรอกด่ามาด่ามาพี่ก็ด่ากลับหนุกหนานครับผม
An ally has slain the turtle. Has been slain. Double kill.
Healing for everyone. Knowledge and faith are
Mega kill.
สวย
Healing for everyone.
report คนที่ด่า มาด่าว่าไอเทพไอหล่อไอคนน่ารักดีกว่า <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ เขาไม่ได้อยู่แรงน้อยพี่
Healing for everyone.
แม่ง ping อีกแล้วเนี่ยพี่เราโคตรเกลียดเลย ping เนี่ย โอ้ เอ้า
Killing spree.
โอ้ตายห่าหมดแล้วเนี่ย
Your team destroyed a turret. Kill.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ห่าไอ้เหี้ยตัวปลอมมาตีผมตายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้หลุดหรือครับอาจารย์ใช่ครับผมตะกี้หลุดครับผม เล่นยังไงให้ขึ้นเทพครับผม ให้คนอื่นแบกครับผมขึ้นเทพแน่นอน1,000,000%
Your team destroyed a turret.
เนี่ยอย่างพี่เกมนี้พี่ก็ให้คนอื่นแบกเนี่ยด่าไปก็ไม่หนักหัวพี่หรอก เพราะว่าพี่หนักหัวเขา <laughs> มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย มันเกี่ยวอีหยัง มันน่าจะมีสาเหตุจากคนเล่นต่างประเทศกันถึงปิงใช่ครับผมอันนี้ก็มีส่วนนะเพราะนี่คือน่าจะเป็นคนไทยหมดเลย คนในทีมพี่น่าจะเป็นคนไทยหมดเลยนะรอบนี้มันก็เลยแบบปิงปิงเฮหายปิงปิงเฮหายแต่มันก็ไม่ได้ปิงแบบตาที่แล้วนะ
Ally has slain the turtle.
An enemy has been slain.
Healing for everyone. Healing prayers for you.
ไม่ต้องหนี
Monster kill.
Healing for everyone.
ไอ้ห่าเป็นผีอีกแล้วผมจะตายเพราะผีมันนี่แหละ
Wherever I go. Healing for everyone.
ไม่ต้องห่วงพรรคพวก
Healing for everyone. Knowledge and faith are always my companions. Healing for everyone.
Monster kill.
Healing for everyone.
Godlike.
ก็อดไลน์
Triple kill.
อื้อหือ
Maniac.
Healing for everyone.
ยอมแพ้กันเลยทีเดียวครับผม โดเนทในเฟซหรือพี่เปล่าครับผม โดเนทในไอ้นี่ครับผม ใน True Wallet แล้วก็บัตร True Money ได้ครับผม FC จากเราเดอร์ไอจากท่าแขกครับผม สวัสดีครับผม ใช่นะ support ดีก็อย่างนี้แหละทำมันเป็นเรื่องธรรมดา โอ้6 ล้านคนแล้วเหรอ <laughs> ตะกี้มีอยู่80,000ทำไมมันขึ้นมาเร็วจังวะ <laughs> สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์ทดลองก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์ทดลองก่อนแป๊บนึง พี่อยากรู้ว่ามันมาหรือยังไง พี่เก่งมากเกือบไปแล้วไอ้หือ ราฟาเอลโนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวพี่ขอเข้าเซิร์ฟเวอร์ทดลองก่อนครับผมว่ามาหรือยังนะ พี่ขอเข้าเซิร์ฟเวอร์ทดลองแป๊บนึง ตอนนี้คนติดตามเรามีอยู่ประมาณ 94,700 คนแล้วนะครับผมนะ ก็อีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวเราก็จะเข้าไปสู่ 100,000 sub แล้วนะครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วช่วยกดแชร์ให้หน่อยเด้อ อีกนิดเดียวเอง พี่ขอ1-1ได้ปะ เดี๋ยวเอาไว้เวลาว่างๆก่อนดีกว่าครับผม ช่วงนี้งานเยอะ รอโหมดใหม่มาผม1-1แน่นอนครับผม ไม่ต้องห่วงครับ เมื่อกี้พี่เล่นตัวอะไรนะ ราฟาเอลครับผม ดันแรงไหมพี่วันนี้ น่าจะดันครับผม น่าจะประมาณดึกๆหน่อย ตีหนึ่งตีสองครับผมประมาณนี้